สบายดีพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุผู้สุคน
ไล่แบ้ออก
พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง
เป็นยานแม่เฮ้ยเป็นยานแม่เพ้นตีนะ
มันมาชนกันอยู่ในในนี่
อ่ะมันไล่มัน
ยังโลยังโล เดี๋ยว ไปไปไป เช ย่านแบะพี่น้องเอ้ย นี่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  จักเข้ามาหากินหยังแบะก็ได้
นะ นะพี่เพนไปไหนละ
อัน ย่างลูกย่างย่าง
ไม่รู้
เออย่างเร็วเร็วเร็วหัดย่างรถบ่ย่างในหม่องมุนก็ย่างไปรถในไสก็ได้ ย่างหม่องคู่หม่องเลยมันจึงเป็นไว เร็วเร็วเออ เดินคู่หม่องเดินคู่หม่องอ้าวอ้าว อ้าว นี่แต่อยากขึ้น
ตายจะลูกแก เออ จับ กิน
ขึ้นลุกขึ้นเออฟูเก่ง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 ฟู ขึ้นเองก็ได้ เฮ็ดหยัง ลงบ่บัดนี้อยากลงบ่บัดนี้ ขึ้นแล้วอยากลงบ่ ลงลงเออลงลงลง เที่ยวขึ้นเที่ยวลงอยู่นี่แหละ ย่างน้ำย่างน้ำ เออ เอาเอา
เจ้าหน่อยเจ็บ
อยากได้หยังอีกเลย อยากได้หยังอีกเลย
อยากลง
ลงมาลูกลงมาลงมา
ยัก
ลงลงลง อึบลงลงลงอึบ
นั่งหักยังไม่พอนะเธอนี่ อย่าเถียง อ่ะ พอ
ถูหญ้าก่อนถูหญ้าก่อน ถูหญ้าก่อน เที่ยวขึ้นเที่ยวลง เห็นอะไรเห็นอะไร บ่มักย่างบ่มักแต่ขึ้นกับลงนี้ พูดน่าจะขึ้นอีก
แม่เอ้ยกินทำเด้อมันบ่ย่างจักเทื่อนี่ ยังไม่ถึงเวลา ขนาดป้าลุงมันยังสามปีอย่าง เออจะเห็นนั่น
ง่ายง่ายง่าย
ไปหาแม่
ไม่ได้ยิน
ก็ไปพังใกล้ๆสิ นอนรับอยู่บอกคือไปนอนดมด่าเขา
นางลูก
เออเออเออ
เว้ย
ปล่อยนั่งลง เออ
มันไปแล้วลูกมันไปแล้ว
ส่งมาแม่
เออส่งมาไปมันไปแล้วมันไปแล้ว
แม่ได้หรอ
น้องฮัมบ่เอายังให้มันกินมันก็ไปแล้ว
บ้า
ไปไปย่างปะไปย่างปะ เมื่อกี้ไปย่างรอบหนึ่ง ย่างอะ
อืม
อยากเฮ็ดย่างวะนี่ สิขึ้นอีกแล้วสิขึ้นอีกแล้ว
ดำ เอาน้องได้ไหม จับเอาน้อง
โอ้ขึ้นได้เฉย ขึ้นได้เฉยก็เรื่องขึ้นนะบ่ได้ย้าน
แม่มันสิง่ายดังมามันสิตกมา
คันขึ้นนี่บ่ต้องห่วง ขึ้นลงนี่ ตกก็หลายเทื่อขึ้นได้ก็หลายครั้ง
ตีถึงแล้ว
ถึงแล้ว
ขี้มูกก็เคี้ยวลืมลืม
กี่โมง
อ่ะชิโอ เออ
นั่นขึ้นแล้วก็อยากลง
หาประเทศไปหาประเทศไป
ลงแล้วก็อยากขึ้น
อีบ่น้องไก่กับเขาอีบ่ อย่างหาประเทศไป หาประเทศไป
ชวนเลยชวนเลย สิขึ้นอีกแล้ว
ไปห้องน้ำไปห้องน้ำเร็ว
ขึ้นอีกแล้ว
ห้องน้ำเร็ว ห้องน้ำเร็ว
เอาไปมาแล้วหยอกละบาดนี้
ห้องน้ำไป อ้าว อ้าวไปชวนน้ำไปกินข้าวไป กี่เยอะแยะ
สิแทงตานั่นติ
กัดกูมือสอนมาหน่อย กัดแม่จนเป็นห้อย เบิ่งแขวมันจักเด็ด ยิงแขว
ยิงแค้วยิงแค้ว
อาปาก อาปาก
ถูหญ้าก่อนถูหญ้าก่อน มาถูหญ้าก่อนมาถูหญ้าก่อน ถูหญ้าเร็วๆตกนะเฮ้ยนะนะ คานนะหลูดมานะ เอาโลดเออ นั่งดีๆยังบ่ได้ฮอดยังบ่ได้ฮอด ยังบ่ได้ฮอดค่าคานี่ค่าคานี่เอาทกทก ทกเออ
เก่ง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 
เจ้าน่าก็จะขึ้นอีกแล้วนี่ มันไปแล้วลูกมันไปแล้ว
เอานี่ นอนรัดย้อนไปดงด่าครับ
ไม่แต่โด แต่หนูไม่โดนก็โดน
นะ เวียนอยากจะไปนอนเจอ บ่ดำ
ไม่รู้
อ่ะ
ไม่รู้
ไปใช้ลูกไปใช้
เอ๊ะคือนอนน้ำเขาซะ
ไม่รู้
ไปใช้ละไปใช้
บ่ได้นอนเย็นสบายที่เมื่อคืน
เอา
นี่นะมีแต่ห้อง
จีจ้ะ อ่า เออขึ้นเออ
เออ ขากูเด้อบังกรขาแม่เด้อบังกร
โดนกัดอ่ะ
ขาแต่น้ำ
อยากเฮ็ดหยังลูก นั่นเด้มิมหำนะนั่นนี่มิมหำนะ อ่ะอยากเฮ็ดหยังวะดิ นอนบ่ให้เอื้อยบ่ให้แม่หาเฮาให้เอื้อย โอ้ย
หาหาเอื้อยแม่ห่วง
นานนะว่าบ่ให้แม่หาเฮาให้เอื้อย เพิ่นน่ะดึงออก โอ้ยห่วงฮอดแม่ นะไปเห็นอีกแล้ว เห็นแม่หาเฮาให้เอื้อย
เออบ่หาก็บ่หาบ่หาก็บ่หา
โอ้ยบ่ได้ธรรมดา
พี่ล่ะนี่เนาะ
ห่วงฮอดแม่อีกเอาคือนอนกันแน่นี่
นั่นค่ะ ห่วงหมดเลย หืม คนยังคือเป็นแบบนี้ แย่งกันแต่ว่าแม่ว่ะ แย่งเรื่อย
อ่ะนอนนอนตื่นมาจังไปหาย่างหาเดินอีกเฮา
เป็นหวัด อยู่หอนอยู่หนัง นี่พอโทรศัพท์แม่มาดู อืมใครไขประตูเบรกเข้าไปเลย
มันลมพัดบ่จักคันลมแรงมันก็ไหลออก มันบ่ได้เกาะ
อืม อืม
สินอนอยู่บ่นี่
อืม
ล้างรถก่อนพี่น้องบ้านนี่ วานนี้ขี่สมบุกสมบันลงแต่ขี้ตม เอาเปิดน้ำมันนั่นแหละแล้วเนาะ ปูลงน้ำยาบัดนี้พี่น้องเอ้ย บ้านนี้ พา ลูกๆหลานๆไปเมืองโอ้ย ทางเฮาฝนบ่ตกทางนั้นเพราะว่า ฝนตกกลางคืน ไปโหลดมีแต่ขี้ตม ต้มเป็นขี้ตมเลย ฮู้จักขี่ก็ต้องฮู้จักล้างพี่น้องเอ้ย เฮ็ดให้มันใหม่ตลอด ใหม่ๆมันก็เป็นตาเบิ่งแหน่เพิ่นว่า แต่ก็ต้องรักษา ตอนนี้ลูกชายก็นอน ก็เลยมาละลูกชายมาอาบน้ำให้ลูกชายตัวนี้ต่อ ลูกชายคนที่สอง อันนั้นลูกชายคนแรกอันนี้ลูกชายคนที่สอง ตกน้อยทางบ้านเฮาน่ะ ถ้ายามฝนมา พอเลี้ยวรถก็สิไปบ่ได้ คันยามแล้งกับ มีแต่ขี้ฝุ่น ยามฝนผักขี้ต้ม
โกนหนวดไม่มีมีโกนที่ไหน
นี่ที่อยู่ในนะผมว่า
ไหน
อยู่หมองขายนั่นแหละ
ไม่
จะมาอยู่หมองใด
ไม่เคย
ผมยังไม่เคยใช้เลย
มีแต่ว่ามี มีเครื่องฉีด
ต้องมี
อ่ามีเครื่องอัดฉีด
ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน เดี๋ยวคอยเช็คอีกเทื่อนึงพี่น้อง ใช้น้ำยาห้องพื้นก่อน จอดไว้ซื่อๆกับขี้ฝุ่นเต็มที่เก่าอยู่ ขี้ฝุ่นบ้านเฮามันหลาย ยังบ่ได้ใช้ยังบ่ได้ไปซื้อเสื้อมันมาใส่ ซื้อผ้ามาโกหกอยู่ จอดไว้ในร่มกับ ฝุ่นที่เก่า คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมพบกันใหม่คลิปหน้าครับเขยหล่าสบายดี